สวัสดีครับผม Kru Pank นะครับ และนี่คือ ด็อกเตอร์ ชัว Chennel ครับ คลิปในวันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการ add ช่วงเวลานะครับ เข้าไปใน Combobox นะครับ คือผมจะ add เวลาตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ จนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจุดห้าเก้า นะครับ add เวลาทั้งหมดนี้เข้ามายัง Combobox นะครับนะ เนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมได้เลื่อนผ่านนะครับ เลื่อนผ่านดูข้อมูลในกลุ่มของ อ่ากลุ่มนักเขียนโปรแกรมนะครับ ผมไปเจอโพสต์นะครับของ คุณนพดลนะครับ คือเขาต้องการรู้วิธีที่จะ add เวลานะครับ ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบสี่นาฬิกาจนไปถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ ลงมายัง Combobox นะ คือตรงนี้นะครับ นะ มีวิธีการยังไงนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับ ดรชัว ขั้นตอนในการ add ช่วงเวลานะครับ ตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา นะครับ จนถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นะครับ add ช่วงเวลานี้เข้ามายัง Combobox นะครับ มีวิธีการดังนี้ครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอ new project ขึ้นมาใหม่เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า time test นะครับ T I M E T E S T นะครับ time test แล้วกดโอเคครับ เพื่อทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของฟอร์มหนึ่งขึ้นมานะครับ ตอนนี้ถ้าเราอยากให้เวลาแสดงเข้ามายัง Combobox ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับเลือก อาในส่วนของ Combobox ออกมาครับ Combobox จะอยู่ในส่วนของ Toolbox ด้านข้างนะครับ ด้านซ้ายนะ Combobox เจอแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการดีไซน์ในส่วนนี้แล้วกันนะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการดีไซน์ฟอร์มนะครับอ่ะในส่วนของ Title Bar นะครับ เดี๋ยวผมจะขอ อ่า ใส่ข้อมูลในส่วนของ text ว่า time แล้วกันนะครับ T I M E นะครับ ก็คือข้อมูลของเวลานะครับ แล้วก็ชื่อ Combo Box เดี๋ยวผมจะขอตั้งเป็น C M B นะครับ time นะครับ T I M E นะ และก็ label นะครับ ตรงนี้ผมจะขอตั้งเป็น แอล บี time นะครับ แอล บี T I M E โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเข้ามาสู่ส่วนสำคัญที่สุดในโปรเจกต์นี้ก็คือการ coding ครับ ดับเบิลคลิกในส่วนของ Title Bar ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ในส่วนของ Form Load นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดับเบิลคลิกในส่วนนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเพิ่มโค้ดลงไปดังนี้ครับ cmb นะครับ cmb นะ cmb time ก็คือชื่อของ combo box ของเรานะครับ dot drop down style นะครับ dro นะครับ นะเห็นไหมพิมพ์ dro มันก็ขึ้นมาแล้ว dot drop down style เท่ากับนะครับ combo box style นะครับ com bomb r box style นะครับ combo box style dot drop down list นะครับ drop down list ก็คือเราจะกำหนดให้ค่าเริ่มต้นของ combo box นะครับที่เราจะแสดงช่วงเวลานะให้มันไม่สามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้ ก็คือให้มันสามารถ read ข้อมูลลงมาได้เฉยๆ นั่นเองนะครับในโค้ดชุดนี้นะต่อมาครับเราใช้คำสั่ง for ในการ loop นะครับในช่วงเวลาชั่วโมงนะครับก็คือ for for h นะครับผมกำหนดให้ h มีค่าเท่ากับ ศูนย์ to ยี่สิบสาม นะครับก็คือให้ชั่วโมงนั้นมีตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ จนถึง ยี่สิบสาม นะครับนะ จากนั้นพอเรากำหนดในส่วนของชั่วโมงแล้ว เรามากำหนดในส่วนของนาทีกันบ้างนะครับ for for เหมือนเดิมนะครับ for m นะครับ m ก็คือนาทีนะเท่ากับ ศูนย์ to อะไรครับทีนี้อ่า to ห้าสิบเก้า ใช่ไหมครับอ่าก็คือให้ช่วงเวลาของนาทีนั้นมีค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ จนถึง ห้าสิบเก้า นะครับ โอเคเนาะจากนั้นนะครับให้ประกาศตัวแปรนะครับ tm นะครับโดยเราพิมพ์ว่า dim tm นะครับก็คือ time นั่นแหละนะตัวตัวตัวย่อของเรานะครับตัวย่ออ่าตัวย่อที่เราเอามาประกาศตัวแปรนะครับ as new นะครับ date นะ แล้ววงเล็บเปิดปิดนะครับจากนั้นกรอกข้อความลงไปในส่วนของวงเล็บนะก็คือ หนึ่ง คอมมา หนึ่ง คอมมา หนึ่ง แล้วคอมมาด้วย h นะครับก็คือชั่วโมง แล้วคอมมาอีกทีหนึ่งแล้วตามด้วย m ก็คือนาทีนะครับแล้วคอมมาอีกทีหนึ่งตามด้วยเลขศูนย์และคอมมาอีกรอบหนึ่งตามด้วยเลขศูนย์ครับนะจากนั้นนำเคอร์เซอร์เมาส์มาวางไว้ที่หลังสุดแล้วก็กด enter ทีหนึ่งนะครับเราก็จะได้ในส่วนของช่วงเวลาตั้งแต่ชั่วโมงนะครับมี ศูนย์ถึงยี่สิบสามนะครับและก็นาทีตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้าสิบเก้า นะครับจากนั้นครับจับ combo box ครับ อ่า cmb time นะครับก็คือชื่อของ combo box ของเรานะครับ dot item นะครับ i t r i t e m item นะครับ dot add นะครับแล้ววงเล็บเปิดปิดให้มันอีกรอบนึง แล้วตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะ tm นะครับ tm ก็คือตัวแปรที่เราประกาศมาเอาไว้เก็บช่วงเวลานะครับ tm นะครับ dot to string นะครับเห็นไหมแล้ววงเล็บอ่าวงเล็บเปิดปิด แล้วเอา cursor มาไว้ด้านในวงเล็บในส่วนของ dot to string นะครับ แล้วใส่ double quote เข้าไปครับอ่าแล้วเอา cursor มาวางไว้ในตรงกลางในส่วนของ double quote นะครับ แล้วพิมพ์ sh นะครับ sh ก็คือชั่วโมงนะครับตามด้วยเห็นไหมครับ ตามด้วย mm นะครับ ก็คือนาทีนะครับ hsmm ก็คือนาทีนะครับ จากนั้นจบในส่วนของการ add ช่วงเวลาเข้าไปในส่วนของ Combobox แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอกำหนดค่าเริ่มต้นของ lb นะครับตัว lb time นะครับ ให้เป็นค่าว่างแล้วกัน dot text เท่ากับ double quote ก็คือกำหนดให้ lb lb ตัวไหนนะครับ lb ตัวนี้นะครับ เมื่อทำการ start โปรแกรมขึ้นมาก็คือให้ lb ตัวนี้มันเป็นค่าว่างนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะ double click ในส่วนของ Combobox ครับอ่านำเมาส์มา double click ในส่วนของ Combobox ครับต่อมาเพิ่มโค้ดลงไปดังนี้ครับ dim นะครับ dt dt as date นะครับ date นะ dt as date นะ จากนั้นใช้คำสั่ง if ครับ if นะ if นะครับ date dot try parse นะครับนะ try parse นะ try parse นะ แล้ววงเล็บเปิดปิดครับ จากนั้นนำ cursor เมาส์มาไว้ในวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วพิมพ์ cmb นะหรือว่า cmb time ของเรานั่นแหละนะครับ dot select item นะครับ s e c t นะนี่ไงตัวนี้นะครับ select item dot to string นะครับ แล้วคอมมาแล้วตามด้วย dt นะครับ dt นะโอเคนะนะครับ แล้วนำ cursor เมาส์มาไว้หลังวงเล็บแล้ว then นะครับนะมันเป็น if then else นะครับ จากนั้นเมื่อ combo box มีการ select ข้อมูลนะครับ ให้ lb นะครับ lb time ใช่ไหมครับ ที่เราตั้งชื่อไว้ lb time text นะอย่าลืม text นะครับ เท่ากับ dt นะ dt dot to string นะครับ dot to string นะครับวงเล็บเปิดปิดนะ dt dot to string แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ จากนั้น double quote ลงไป สอง ตัวนะนะครับ ตัวนี้ก่อนนะ double quote ก่อนนะครับ แล้วนำ cursor เมาส์มาไว้ตรงกลางระหว่าง double quote ทั้ง สอง ตัว แล้วพิมพ์ hs ตัวใหญ่นะครับอ่าจากนั้นพิมพ์ mm นะครับ สังเกตตัวเครื่องหมายคั่นตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืมพิมพ์เข้าไปนะครับอ่าพอได้ hs และก็ mm แล้วนำ cursor เมาส์มาไว้ด้านหลังของ double quote นะครับ แล้วพิมพ์ and นะครับ เครื่องหมาย and มันจะอยู่แป้นพิมพ์หมายเลขเจ็ดนะครับ ไม่ไม่ได้อยู่แป้น number นะอ่าอยู่หมายเลขเจ็ดในส่วนของแป้นพิมพ์นะครับ พิมพ์ and แล้ว double quote วรรค double quote ก็คือให้มันมีการเคาะช่องว่างหนึ่งทีนั่นเองนะครับ จากนั้นพิมพ์ and อีกรอบหนึ่งครับอ่าพิมพ์ and อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้ว double quote double quote นะครับ แล้วเพิ่มข้อความลงไปในส่วนของ double quote ว่า tt อ่า tt ตัวเล็กดิ tt นะครับ อาจจะสงสัยว่า tt ตัวนี้คืออะไร tt ตัวนี้ก็คือการบอกช่วงเวลาว่าเป็น am หรือ pm นะครับนะตัวนี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ในการเขียนโปรแกรมของคุณนะครับ โค้ดมีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบโปรแกรมกันเลยละกันนะครับ กดรันโปรแกรมครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรารันโปรแกรมนะครับ จะสังเกตเห็นว่าค่าของ lbtime.text นะครับ เรากำหนดค่าเริ่มต้นให้เป็นค่าว่างใช่ไหมครับนะ จากนั้นนะครับในส่วนของ Combobox นะครับ ให้มีการ drop down ลงมา เห็นไหมครับอ่ามีการ drop down ได้นะครับ สังเกตว่าเรากำหนดให้เป็น drop down list ใช่ไหมครับ เราจะไม่สามารถพิมพ์อะไรลงไปได้นะครับอ่านี่คือการกำหนดโค้ดในส่วนของ Combobox นะครับอ่ะนะครับ เช็คดูช่วงเวลาสิถูกไหมนะครับ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับ จนถึง ศูนย์ศูนย์จุดห้าเก้า นะพอ ศูนย์ศูนย์จุดห้าเก้า เสร็จมันต้องเป็นตีสองใช่ไหมครับ หรือว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ อ่าโอเคถูกต้องนะครับ มีช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้าใช่หรือไม่อ่าใช่นะครับ โอเคนะครับ แสดงว่าการแสดงผลที่เรากำหนดไว้นั้นถูกต้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกช่วงเวลาแล้วกัน เอาสักหกโมงสี่สิบนะครับอ่ะหกโมงจุดศูนย์เจ็ด หกโมงห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวนะต้องมีการกำหนดอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอไปแก้ในส่วนของ coding ก่อนแล้วกันอ่า MM เป็นตัวเล็กครับนะครับ MM เป็นตัวเล็กนะครับอ่า MM ในส่วนนี้นะ ให้มันเป็นตัวเล็กนะครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่นะ โอเค เดี๋ยวเราลองรันโปรแกรมอีกรอบหนึ่งครับอ่าจากนั้นนะครับ drop down ลงมาอีกรอบนึง แล้วเลือกช่วงเวลาครับ เอาหกโมงสี่สิบเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ จะได้เช็คว่าโค้ดถูกหรือไม่นะครับหกโมงสี่สิบอ่าเห็นไหมครับหกโมงสี่สิบ หกโมงห้าสิบเอ็ดอ่าหกโมงห้าสิบเอ็ด หกโมงห้าสิบเอ็ดแล้วขอเป็นสิบโมงสี่สิบนะตอนนี้เป็นช่วงเช้าใช่ไหมครับ ช่วงเช้าก็จะแสดงตัวบอกในช่วงเวลาว่าเป็น เอ เอ็ม ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอเลือกช่วงบ่ายแล้วกัน เอาสักอ่า เป็น สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเห็นไหมครับ เป็น พี เอ็ม นะครับ โอเคนะครับ ในการป้อนช่วงเวลาเข้า Combobox นะครับ จะมีโค้ดอยู่แค่นี้นะครับนะใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ และก็ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจาก ดรชัวร์ Channel ครับ ขอบคุณครับ